วาทะลูกเด้งขอเสนอ กัปตันทีม B ธนณัฐ เกาะส้ม ดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยชุด B ที่การันตีว่าเขาคือของจริง ผลงานที่มากมายของน้องเขานี่นะครับ ไม่ธรรมดาครับ ไล่หวดรุ่นพี่นี่โอ้โหจะเป็นเรื่องชินตากันในวงการ จนมีคนว่ากันว่ารุ่นตัวเองเนี่ยเขาไม่เอาหรอกเขาเน้นรุ่นใหญ่เท่านั้นครับ ก็ทำไมล่ะ หลายๆ ครั้งอ่ะรุ่นตัวเองเนี่ยเขาตกรอบไวครับ แต่รุ่นพี่เนี่ยเขาไล่กดไม่ยั้งครับ ขยี้ไม่หยุดเลยครับ จนเขาได้รางวัลในรุ่นที่สูงกว่าตัวเองจนเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขาไปแล้ว หลาย ๆ ครั้งนี่คนก็ตั้งคำถามนะครับ เอ้ยเขาแกล้งหรือเปล่า หรือว่ายังไง หรือว่าต้องการเป็นแผนว่าเขาจะไปติดเยาวชนที่รุ่นโตกว่า เปล่านะครับ เขาไม่ได้ตั้งใจนะครับ มันเป็นไปเองตามธรรมชาติครับ น้องเขาบอกมา และอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ นั่นก็คือเรื่องหัวใจของเขาครับ ที่พอเวลาเขาตีกับผู้ใหญ่หรือรุ่นที่ใหญ่กว่าเขาเนี่ย เขาจะนิ่งมากครับ อาจจะเป็นเพราะบุคลิกนิสัยส่วนตัว หรือไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเขาครับ ไม่ใช่แค่เรื่องปิงปองนะครับ ที่ตีกับรุ่นใหญ่ได้ดี ได้ข่าวว่าจีบหญิงรุ่นใหญ่ก็จีบได้ดีเหมือนกันครับ และต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นแต้มมันๆนะครับ ที่เราคัดมาให้ดูฝีมือของน้องธนนันท์เกาะส้มกันนะครับ ว่าระดับกัปตันทีม B เขาตีกันยังไงครับ จับตาดูแต้มนี้ดีครับ ดูครับเสิร์ฟครับน้องโอปอเปิดโอ้โหธนนันท์เข้ากลางโต๊ะก่อนแล้วบิดหักบิดชิกๆอย่างนี้ครับ โอ้โหเหนือจริงๆ หรือจะเป็นแต้มนี้ครับดูครับ เสิร์ฟควักแล้วนี่ครับโอ้โหพัดชิกๆอย่างนี้ครับ ไม้สามเดือดหรือจะเป็นแต้มนี้ครับปื๊บขึ้นมาครับบล็อกฉีกปับแล้วโอ้โหล้มตัวไปพัดโอ้โหโคตรหล่อครับ โอ้โหต้องใช้คำว่าโคตรหล่อครับลูกนี้ นี่แล้วเดินแอคมาหน่อยครับ ดูครับตามสูตรเขาแล้วจับตาดูแต้มนี้ต่อเนื่องครับ ดูครับนี่เชิงสักหน่อย แล้วเสิร์ฟครับ แล้วจบด้วยไม้สามอย่างนี้ครับ โอ้โห ทิ้งตัวครับอย่างนี้ครับ โอ้โหยังไงโยลูกระเบิดไป หรือจะเป็นแต้มเดือดๆอย่างนี้ก็มีให้ดูดูครับ โอ้โห จังหวะโฟร์แฮนด์คือของจริงจริงครับ แล้วปิดท้ายกันที่แต้มนี้ครับดูครับ ตอนนั้นนี่คนที่อยู่ในสนามนี่กรี๊ดกันทั้งสนามครับ ดูดูครับ โอ้โหม้วนตัวแล้วหันมาตบอีกทีนึงไปถามครับไปถามมารอบนอกครับเฮ้ยนัดทำได้ไงวะนัดบอกผมก็มั่วเหมือนกันพี่ โอ้โหนี่แล้วยืนแอคครับ ยืนแอคสักหน่อย ผมระชอบน้องเขาจริงๆ และนี่นะครับ ก็คือฝีไม้ลายมือของกัปตันทีมบีธนณัฐเกาะส้ม ร้ายจริงๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ